อยู่ค่ะนอนดูละครอยู่นะคะ เรื่องอันนี้อยู่ ดูองค์หญิงค่ะ องค์หญิง องค์หญิงวิกกี้นะคะ มานอนทับเลยค่ะ ชีต้องการอะไรสักอย่างค่ะ ตอนแรกชีก็ไม่ได้มานอนทับอย่างเงี้ย What do you want Vicky มาแล้วค่ะอีกหนึ่งตัว ฉันกำลังดูละครของฉัน
ช่วยใบตองใส่บาตรปาท่องโก๋หน่อยเถอะค่ะ คือว่าใบตองใส่เองอ่ะก็คงจะไม่มีผลอะไร เพราะว่าใบตองไม่มีคู่
พี่คินอ่ะอยากให้คินโอ้อันนี้ใกล้มาจูบฉันอยากได้คินฉันยังไม่ได้โรซี่
ใส่ดอกไม้ค่ะ
โรซี่นางกวนกันตลอดเลยอีนี่ก็มานั่งอยู่อกนี่มีอะไรฮะ What do you want? อ้าว หนักมากชี้ขึ้นมาสูงอีก What do you want from me? What do you want? <laughs> What do you want from me? What do you want from me? What do you want? What do you want, Vicky? Out! เหยียบจิ๋มค่ะ ลงไปละเห็นไหม What do you want? เชี่ยวของเล่นกัน What do you want? What do you want? I love you. ชอบไลค์แชร์ค่ะ Bye.